ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคมซึ่งตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวัน กันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจาก สถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องมาดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีวันนั้นเราจะมีโชคมีลาภถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา เราจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับตัวเราทั้งนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกกันว่าเป็นยามอัปมงคลนั้นก็ถือว่าในวันนั้นเราออกไปทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานเราก็ มาดูในเรื่องของ ตำราของโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันนั้น ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสี ที่จะติดตัวที่เป็นมงคลของท่านในวันนี้คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะได้โชคได้ลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานให้ท่านระวังไว้ อาจจะมีคนคอยอิจฉาตาร้อนหรือว่าไม่อยากให้เราได้ดีทำงานเขาคอยจะจับผิดหรืออาจจะคอยไปฟ้องเจ้านายจะทำให้ท่านนั้นกลุ้มใจหรือไม่อยากทำงานแต่ให้ท่านขยันทำงานไว้จะเป็นการดีในวันต่อไปในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้งแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆระวังต้องดูให้ดีเสียก่อนอาจจะไปเจอคนที่เรียกว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วจะทำให้ท่านนั้นต้องผิดหวังหรือเขาอาจจะมาหลอกลวงหาผลประโยชน์กับตัวของท่านให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดีในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่จะทำให้ตัวของท่านนั้นไม่มีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ในตัวของท่านก็จะทำได้ทุกอย่างในวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนกลางวันแต่พอช่วงของตอนเย็นๆท่านจะต้องมีการจ่าย เรียกว่าท่านจะจ่ายในเรื่องของการกินการอยู่บางทีท่านก็จะไปเลี้ยงใครหรือว่าใครชวนท่านไปสังสรรค์ในวันนี้ท่านระวังในเรื่องการใช้จ่ายคนรักคนใกล้ในวันนี้อาจจะมีการจู้จี้ถ้าหากว่าท่านไปทำงานนอกบ้านกลับผิดเวลาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลจะติดเนื้อติดตัวออกจากบ้านในวันนี้ก็ควรจะเป็นสีขาว สีขาวจะเป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านท่านจะมีอำนาจมีบารมีอีกต่างหากในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ ท่านจะมีโชคมีลาภได้อย่างเต็มที่ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานจุกจิกจู้จี้กวนใจ บางคนก็เอางานโน้นมาให้ทำบางคนก็เอางานนี้มาให้ทำล้วนแต่เป็นงานเร่งรีบท่านอาจจะต้องใช้อารมณ์สักเล็กน้อยอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเรียกว่าใจร้อน ถ้าก็ท่านทำใจเย็นๆไม่ใจร้อนงานของท่านจะเสร็จเรียบร้อยด้วยดีในช่วงของวันนี้ การเงินการทองวันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนมาหลอกลวงหรือว่ามาชักชวนให้ท่านไปทำอะไรต่ออะไรหรืออาจจะมาขอร้องให้ท่านไปเซ็นสัญญาหรือว่าไปรับประกันอะไรกับใครไปค้ำประกันอะไรกับใครให้ท่านระวังให้ดีในวันนี้ จะมีคนเข้ามาหาท่านเพราะฉะนั้นให้ท่านเตรียมตัวไว้และให้ท่านรู้ทันไว้จะเป็นการดีในเรื่องการเงินการทองวันนี้อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีคนมาหลอกลวงท่านให้ท่านเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังไว้จะเป็นการดีมากๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะมีงานที่เรียกว่าเร่งรีบทำกัน บางครั้งนั้นอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันในวันนี้อาจจะแยกกันอยู่สักพัก แต่พอนานๆเข้าก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงของวันต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันสำหรับสี ที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับท่านบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะทำงานแล้วอาจจะงานเสียก็ได้หรืออาจจะต้องเอามาแก้เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานอาจจะมีปัญหาให้ท่านระวังในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองจะมีเงินเข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ถือว่าท่านโชคดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงค่ำๆเพราะว่าท่านอาจจะทำงานเกินเวลาหรือว่าไม่กลับมาตามเวลาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของโชคลาภถ้าหากว่าท่านจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนครั้งแรกของท่าน ท่านจะลงทุนอะไรไม่ว่าท่านจะขายของอะไรในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนแล้วจะได้ผลกำไรที่งดงามในวันต่อไป และในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านจะ ไม่ค่อยมีเท่าไรไม่ค่อยมีรายได้ อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของวันนี้ ในเรื่องคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจ ทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆจะเหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านค้าขายจะมีกำไรที่ดีงานของท่านจะมีความโดดเด่นมีความขยาย ร้านค้าต่อยอดไปเรื่อยๆในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีในวันนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจเป็นที่ปรึกษาได้ดีในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และจะทำให้ตัวท่านนั้นมีอำนาจ มีวาสนาได้ในช่วงของวันนี้ และถ้าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะมีงานยุ่งยุ่งยากยากเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นลูกน้องเขาก็ต้องระวังอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านต้องระวังให้ดีเขาอาจจะมาคอย จับผิดและมาพูดจากระแนะกระแหนยุอารมณ์ให้ท่านอารมณ์เสียก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินการทองท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนบ่ายๆแต่ตอนเย็นท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง วันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่เราจะต้องตามใจเขาเขาอาจจะอยากไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่หรืออาจจะอยากได้ของโน่นของนี่เราก็ต้องตามใจจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราขัดใจเขาก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม หรือสีฟันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านอาจจะต้องออกไปทำงานนอกสถานที่หรือบางทีบางท่านนั้น อาจจะไปทำงานต่างจังหวัดเช้าไปเย็นกลับก็มีแต่งานของท่านก็มีความสำเร็จด้วยดีเพราะว่าท่านมีพรสวรรค์มีในเรื่องของการงานนั้นท่านทำได้อยู่แล้วในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องจ่ายเกินกับกำลังของท่านก็มีท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าจะเอาอกเอาใจดีทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงของวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟังดวงประจำวันหรือว่าดวงรายวันจนครบ7วันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี